สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เอกได้วิ่งเอาเรือมาไกลนะครับ มาถึงแม่น้ำป่าสักแถวชัยบาดาลเลยนะครับ วันนี้ก็มากับช่างพัดนะครับ นู่นแล้วก็
สวัสดีครับ
มากับช่างพัดแล้วก็น้องกาย เดี๋ยวเอาเรือบันไดลงยิงปลาผุดนะครับ ที่แม่น้ำป่าสักก็คอยติดตามรับชมกันครับ จัดไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เพราะว่าใส่สีส้มต้องใส่สีมันพรางนิดนึง เดี๋ยวปลามันจะตกใจขึ้นมาเจอ โอ้ยคนรออะไรเงี้ย แล้วมันรีบลงตึ้งมันไม่ทันยิงนะ จัดไปครับแจ๋ว มันมาตกแล้วเช็ดดูแล้ว
นี่ลำดันร้ายนะ
เออน่ะ
ปล่อยแล้วนะพี่
ลำดันร้ายนะ
ครับไปเลย
ตัวเป็นวิศวกรตัวจะได้บอกออกแบบว่าเอาเฮียโจ้ลงน้ำแล้วมันกลางเองเลยนะปุ๊บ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 เนี่ย ตกบกเลยนะไม่ใช่ตกน้ำนะ เจ็บ
มาเคยหันกา
ลูกดอกคาอยู่นั่นเลย
วะ เนาะ อะไร
ลูกดอกคาอยู่เลยปลายเล็ก
ถ้าเฮียเขามาน่ะลงเลยนะ นี่ใหญ่
พี่ใหญ่แต่พี่เล็งเวลาเล็งพี่ดูดีๆนะพี่ดูบนไดพี่ด้วยนะ
ผมยังไม่ทันได้ลงเรือเลยครับพี่น้อง
อะไรเนี่ย
ปลาขึ้นตรงนี้กล้ายิงครับโดนนะพี่น้อง เอา ได้นะได้ช็อตนะนะ
โอ้โหเนาะสายจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาไม่เอาท่อไอ้ท่อมาด้วยอ่ะ
แล้ว
เอาท่อสายมาด้วยอ่ะ ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน ระวังมือบาดมือระวังบาดมือไม่เอาท่อสายมา ปลากายหรือปลาอะไร โอ้เฮ้ยพี่พัดซ้ำ
โอ้โห
โดนหางทีเดียว
ไม่ต้องทำเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ
ขึ้นปืนดิ
โอ้โหมาแล้วครับ
เอาแล้วครับตัวแรกครับ
ตัวแรกตัวแรก
พี่น้อง โดนหางนิดเดียวมันถอนถอนเอาปืนมาซ้ำนี่โอ้ย
ฮะ
ไปโอ้ย
เดี๋ยวดิ โอ้ยจับขึ้นเอาปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนเบาๆเบาๆโอ้ย
ลากกันเลยไกล อย่าง
จับคอมันก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย
โอ้ประกายขึ้นข้างฝั่งพี่น้องเอาใจเย็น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  โอ้ปึ้งขึ้นมากายยิงโดนเลยครับ โอ
แรกครับแรก
้ มันๆครับบานแรกโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไม่ทันได้ลงเรือเลย ดูนะประกอบเรือกำลังจะลงเรือนะ สายสวยด้วยนะครับ
สโลด้วยตัวนี้
เฮ้ย ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้โชว์กล้องหน่อยครับ
อ๋อ
โอ
เอาเอาคนยิงคนยิง
้ ใสสวยครับตัวนี้
นี่ครับ
นี่ครับน้องกายครับถัดไปครับ โอ้ นัดแรกโดนซะแล้วครับ
ไปไกลเหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สุดยอด
มันยิงซะแล้ว
พี่วัด พี่วัดเป็นไง
ว้าว
จัดไปครับเปิดฉากได้สวยงามครับพี่น้องลุย ไปครับเดี๋ยวลงเรือผมจะเอาเรือล่องไป เห็นปลาขึ้นตรงไหนก็ค่อยจอดทอดสมอยิงมา เดี๋ยวให้พี่พัดขึ้นบันไดยิงแถวนี้ กับกายนะครับเรายิงอยู่บนฝั่ง ไปลุยกันพี่น้อง พายเรือไป ดูปลาขึ้นไป ตรงนี้ขึ้นดีอยู่แต่ให้พี่พัดกับน้องกาย จัดนะครับ ผมจะพายเรือล่องไปข้างใต้นู่นแหละ อืม มองไม่เห็นอะไรเลย แดดหุบ ชะโดเห็นไหม ชะโดอ่ะพี่พัด ชะโด ขึ้นจิบต่อหน้าเลย อะไรอ่ะ <laughs> ยิงอย่างเดียวเลยพี่พัดเนี่ย ลุ้นดูกันว่าจะได้ยิงสักตัวไหมเนี่ยร้อนมากเลยพี่น้องเหงื่อไหลเปียกหมดแล้วนะ สุดๆ ปลามันขึ้นมาแล้วมันไม่เห็นมันเห็นผมมั้ง แล้วมันก็ไม่ขึ้นเห็นแต่น้ำ หมุนขึ้นมาติ้วเลย ติ้วเลย <laughs> ยิงไวเกินพี่พัดปลายังไม่พลิกตัวเลย โอ้เสียดาย ไปแล้วปลากายผม ลอดท้องอ่ะปลายังไม่ทันกลับตัวเลย เหี่ยวครับพี่น้องลุ้นกันต่อไปครับ ไม่โดนเหรอพี่น้อง เฮ้ย <coughs> ยิงต่ำเกินไปหรือเปล่า โอ้โหปลาขึ้นอย่างสวย ผมกะว่ามันหายลงไปแล้วผมยิงกดลงไปลึก โอ้ต่ำเกิน ไม่น่าเชื่อ หนึ่งหนึ่งเลยนะเมื่อกี้นะ ไม่โดนนะพี่พัด พลาดได้ยังไงวะตรงเนี้ย ไม่น่าพลาดนะลูกนะ โอ้เสียดาย <coughs> ไปแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ <coughs> โดนนะครับโดนพี่น้อง <laughs> แต่ยางเส้นเดียวยางขาดเมื่อกี้ ขึ้นมาตัวน้อย โผล่ขึ้นมายิงใส่โดนเสยว่ะ <coughs> ฮะ ยังก็ เอาขาดไปแล้วมั้ง โว้ ขาดไปเฉยไปพี่พัด โอ้ยยังว่ามันเกาะเชือกนี่ โอ้ ปากาย มาได้กิน <laughs> กระชากทีเดียวหายเลยสี่โมงเย็นแล้วนะพี่น้อง ร้อนคัก เป็นลม เข้ามาหลบร่มก่อน ยิงปลาไปสามทีแล้ว ปลากายโดนเมื่อกี้นะ หลุดไปอีกโอ้ยเสียดาย มันมาคล้องกับเชือกตัวนี้เวลาปลามดึงไปแล้วมันมัน มันไม่ได้ปล่อย ออกไป ขาดไปเฉยเลย โอ้ เป็นลมเดี๋ยว นั่งพักจังหน่อยก่อนนะครับ นั่งดูปลาไปเรื่อยๆ ขึ้นดีอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางนี่แหละ เดี๋ยวสู้ต่อไปพี่น้อง โดนจะโดนแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้เอากล้องขึ้นไปเมื่อกี้ลืม ยิงแล้ว ไอ้นั่นครับ เตรียมกระบาลหัวพี่น้อง <laughs> พี่พัดบอกปลาลาก ปลาลากก็แล้วพี่พัด เรียบร้อย ดูครับ ปลาชะโดขึ้นมาจิบครับ ยิงโดนหัว ไปสวยอยู่ครับประมาณสักสี่กิโลนี่แหละ แจ๋วอย่างน้อยก็หนึ่งแต้มละ ได้ผลงานนะครับ สำหรับ เรือบันได มายิงปลาที่แม่น้ำป่าสักนะ ไป หาเรือขึ้นไปหาพี่พัฒน์พี่พัฒน์บอกค่ำแล้ว อ่ะตอนนี้ก็เราขึ้นมาแล้วพี่พัฒน์เป็นไงบ้าง แห้วเหมือนเดิม
ยิงไม่ทัน
อ่ะผลงานวันนี้ก็
ยิงไม่ทัน นี่ครับ โดนแล้ว
ของเจ้ากรายมันนะครับได้ปลาหนึ่งตัว ใสสวยนัดแรกหนึ่งแต้มเลย ส่วนผมก็ โดนปลากรายหนึ่งตัวแล้วก็ปลาชะโดหนึ่งตัวนะ ชะโดก็ใสสวยอยู่ นะ พอได้ปลาจุ่ม ยิงเอาสดๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาเรือบันไดมาลงที่ลำลายก็โอเคนะครับหมานอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าไม่ถึงกับว่าหมานมากแต่ก็ไม่เหี้ยวนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะขนเรือกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มืออีก จัดไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำป่าสักเหมือนเดิม เอาเรือบันไดมาลงประกอบเรียบร้อย แล้ววันนี้นะครับเราก็มี นี่นะครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ช่างระครับนี่แหละครับเจ้าของ
อ่าเอกดิวิ่งเขามามาต้อนรับเขาหน่อย
ราง <laughs> เจ้าของราง อาร์ เอ ซี เจ้าของรางมีเนียมปืนยิงบกนะครับใครๆก็รู้จักนะวันนี้ก็พี่ละก็เอาเรือบันไดมาลงด้วยนะครับเดี๋ยวลุ้นดูกันพี่น้อง สองลำวันนี้มีเพื่อนยิงแล้วจัดไป นั่งลุ้นกันครับ ตรงนี้มีต้นไม้ล้มอยู่ แต่มองไม่เห็นย้อนแสง โดน โดนนะครับ กำลังจะย้ายบันไดเลย ขึ้นตรงหน้านี่เลยครับโอ้ขาดไปแล้วมาพี่ละ หลุดไปแล้ว โอ้ ไม่โดนพี่น้อง ไม่โดนหน่อยพี่น้อง ปลามันจะขึ้นอยู่ตรงนู้น ลมมันจะพัดขึ้นไปทางนู้น ผมจอดเรือทางนี้ ให้ลมพัด เรือเข้าไปหาปลานะ นะครับ <coughs> โดยที่ไม่ต้องทอดสมอ กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่า โดนไหมเนี่ย โดนดิ กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าไหลเข้าหาปลานะครับโดนแล้วนะครับ โดนครับโดนครับ ไหลเข้าไปปลามันจะไม่ตื่นนะพี่น้อง ติดแล้วมั้ง อย่าเด้ออย่าคล้องเด้อ อย่าคล้องเด้ออย่าคล้องเด้อ ขึ้นมาเด้อ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ <coughs> ติดว่ะพี่น้อง ให้ติดต่อไม้ข้างล่างอะหรือว่าเขาไม่ก็เชือกอะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ไซส์ประมาณสักสองสามโล บางทีเราทอดสมอน่ะปลามันตื่น <coughs> ปล่อยให้มันไหลไปตามลมอันนี้เขาท่าอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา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  ถอนมาถอนมาถอนมา โอ้ไม่ขึ้นเลยพี่น้อง หลุดนะหลุดหลุดหลุด หลุดมาหลุดมาหลุดมา พาดึงอยู่นะครับ เฮ้ยหลุดมาหลุดมาหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วพี่น้อง หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้หลุดขึ้นมาทั้ง ทั้งไม้เลยวันนี้ ดีมากเลยที่มันหลุดขึ้นมาทั้งไม้อ่ะ นี่นะครับ โดนแล้วนะพี่น้องนะ โชคดีมากเลยที่มัน หลุดขึ้นมาทั้งไม้ เจ๋ว พี่น้อง มา ผลงาน มาแล้วนะครับปลากาย ไซส์เนี่ยเยอะนะครับมันขึ้นมีแต่ไซส์นี่แหละไม่ค่อยมีตัวใหญ่ สุดยอดครับเอาจนได้ครับ ปล่อยไหลเข้าไปยิงนะ ได้การครับแจ๋ว เนี่ยผลงานปลากายนะครับ ใหญ่กว่าท่อเอกก็บอกท่อสายหน่อยนึง อ่ะโอเค ลุยกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้เพิ่งแปดโมงเช้าอยู่จัดไป โดนนี่ฟุกคักเลยนะ ขึ้นไกลมากแล้วก็แรงมาก ตัวใหญ่อะพี่ละได้ขึ้นไกล เอา มันสายวิ่งวิ่งนะพี่น้อง เป๋ว่ะ โดนนี่เนี่ย โดนนี่เนี่ย หายเป๋อะโดนแล้วนะโดนแล้วเนี่ยโดนเนี่ย โดนนะ หลุดแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้หลุดว่ะ โอ้ หันหลังให้นะ นี่พายเรือบันได ไปกับพี่ละ มีน้ำป่าสักเด้อ น้ำเยอะไปหน่อยครับปีนี้
โอ้ถ้ามันลงเนี่ยแจ๋วอ่ะเนี่ยโหน้ำมันไม่ลง
ถ้าน้ำแห้งกว่านี้จะมันอยู่นี่น้ำมันเยอะอยู่
ตัวนี้ก็มีตัวอยู่ตอนเช้าสามสี่ตัว
ปลามันขึ้นบางๆห่างๆไม่ค่อยเยอะ
มันกว้างเกินไง
นี่นะครับผลงานวันนี้ ไม่เหี้ยวนะ <laughs> โดนไปสามนะ แล้วก็หลุดไปสองตัวได้ตัวเดียวพี่ล่าโดนกี่ตัว
น่าจะโดนตัวหนึ่ง แต่มันหลุดน่าจะมีไซส์เจ็ดแปดอ่ะ
อ่า วิ่งสายวิ่งแล้วนะถ่ายคลิปได้พอดีตอนนั้นที่ที่พี่ล่ายิง
อ่าสายวิ่งแต่มันหลุด มันหลุดพอดี
อ่ะ
มันมันก็ถือว่าขึ้นขึ้นพอได้ยิงอยู่แต่มันรู้สึกว่าจะเปรียวแต่น้ำก็เยอะมันกว้างมันยาว
โอเค อ่ะ
มันก็เลยไม่รวม ถ้ามันเป็นแอ่งใครแอ่งมันอ่ะ
ครับ
น่าจะมีเด็ดอยู่
โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากได้รางยิงปลาก็ติดต่อช่างล่าได้นะครับ
นู่นน่ะ ขึ้นหางเลย
โทรเบอร์
อ่า ศูนย์หก
ครับ
แล้วก็อะไรวะสามสามสามเก้าเก้าแปดเก้าเก้า
โอเค โทรมาเบอร์นี้นะครับรางอลูมิเนียม
ประมาณนี้ครับ ก็มีทั้งปืนพร้อมยิงแล้วก็ราง
เออ
แล้วก็ชุดบนอะไรก็มีครับ
โอเค ครับผม
ติดต่อมาครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกัน นี่ลำมาเบิงนั่นแหละ
โอเคฮะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ปลาชะโด เมื่อเช้าที่ผมมายิงปลา
ลมควันครับ
เอาปลาชะโดไว้ให้พี่พัดพี่พัดย่างให้เรียบร้อยลมควันอย่างดี โอ้โห สุดยอดครับ จานพัด
ต้มโค้งครับต้มโค้ง
แจ๋ว โอ้สุดยอด สุดยอด ขอบคุณมากครับ
เนี่ยเอาไปต้มให้คนแก่กิน
เนี่ยไปต้มโค้งนะ สุดยอดเลย
อ่าสุดยอด
เดี๋ยวพี่พัดเอาปากกาตัวนั้นลงไว้ด้วยกันนะ
ครับผม
ปากกาปากกาตัวที่ได้วันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่พัดไว้ลาบกิน ผมเอาปลาชะโดทำลมควันนี่ไปต้มโค้งแก้ว ขอบคุณพี่พัดมากนะครับสำหรับทริปนี้ที่มาเที่ยวหาพี่พัดมานอนบ้านพี่พัดนี่แหละคืนนึง
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเจอกัน
<laughs>
ไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาเห็นเขาอยากได้นี่นะ
ฮะ โอ้โห